Poor Things เนี่ยจะเข้าฉาย ยี่สิบสอง กุมภานะครับ แต่ว่า ยี่สิบ นะ ฉอ ยี่สิบ ก็คือต่ำกว่า ยี่สิบ ไม่ให้ดูนะครับ ต้องแสดงบัตรประชาชนก่อนเข้าโรงนะ แล้วก็ แจ้งเลยนะครับว่า อืม พกบัตรนะครับ ไม่ว่าคุณจะหน้าแก่ขนาดไหนก็ตามพกบัตรนะครับ เพราะถ้าคุณไม่พกบัตรเขามีเขามีสิทธิ์ไม่ให้คุณเข้าไปดูในโรงนะครับ ถ้าคุณจะยืนยันว่าดูหน้ากูไม่รู้หรือยังไงกูแก่จะตายเนี่ย เขาตรวจบัตรครับ ผมเคยไปดู อะไรอะไอ้สไปเดอร์อะเมื่อสไปเดอร์อะไรหนังอิหร่านนั่นน่ะ ที่เฮาส์อะเขาก็ตรวจบัตรครับ เพราะว่ามันตรวจบัตรอะมันต้องตรวจบัตรมันก็ต้องตรวจบัตร หรือว่า ไอ้ Midsommar นั่นน่ะเออก็ตรวจบัตรก็ต้องตรวจครับ ดังนั้นพกบัตรนะครับ พกบัตรนะอย่าลืมนะ Poor Things นะครับ เอาเรื่องนิดนึงเผื่อใครไม่รู้จักเรื่องมัน Poor Things เนี่ย พูดไปพูดมาก็คล้ายๆดู คล้ายๆดูหนังแฟรงเกนสไตน์ครับ เบลล่าเบ็กสเตอร์ตัวละครของเอมมาสโตนตาย แต่มีท้องอยู่ในมีลูกอยู่ในท้อง ไอ้ด็อกเตอร์กูดวินตัวละครของไอ้วิลเลียมดาโฟก็เลยไปผ่าเอาลูกออกมาเอาสมองลูกมาแล้วไปใส่ในหัวแม่ แล้วก็ช็อตไฟฟ้าเธอฟื้นขึ้นมา แต่สมองกลายเป็นสมองเด็กทารก ดังนั้นเรื่องราวที่เราจะได้ดูใน Poor Things ก็คือ เรื่องของเบลล่าที่เกิดใหม่ขึ้นมา ในร่างผู้ใหญ่เต็มตัวแต่สมองเป็นเด็ก เธอไปผจญภัยอะไรบ้าง ด้วยความ innocent แบบเด็ก ผมว่าโยโกลันติมอสอยากเล่าอันนี้ครับ ว่าเด็กในร่างผู้ใหญ่ที่อยากรู้อยากเห็นและลองได้ทุกอย่างเนี่ย เธอจะลองไปถึงไหนวะ หนังเรื่องนี้ได้รางวัลเยอะมากนะครับ ได้ ทั้ง Golden Globe Critics Choice Award แล้วก็มีชื่อชิงรางวัลทุกรางวัลนะครับ แล้วก็เป็นตัวเต็งนะเป็นตัวเต็งของ Golden Globe ของออสการ์ด้วย คือตอนแรกเขาก็เต็งว่าลิลลี่กลาสโตนนะจาก Killer of the Flower Moon น่าจะได้นักแสดงนำหญิง แต่ว่าพอเอมมาสโตนเล่นเป็นเด็กในร่างผู้ใหญ่ มันมันไปสุดนะครับ แล้วเธอได้เล่นหลากหลายมาก ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออย่างที่เราเห็นครับว่าในประเทศไทยเป็น ยี่สิบ ลบ ฉอ ยี่สิบ ลบ ก็คือห้ามเด็กดู แล้วก็ไม่ได้แค่ประเทศไทยครับ ที่อังกฤษก็มีประเด็นครับ ที่อังกฤษต้องมี ยู เค version ครับ เพราะว่ามันมีอยู่ฉากหนึ่งที่เขาตัดทิ้ง เขาบอกว่าไม่เหมาะสมเกินไป มันผิดกฎหมายคุ้มครองเด็ก เขามีกฎหมายแบบเพื่อคุ้มครองเด็กออกมาในปี เจ็ดแปดนะครับ ถ้ามีฉากแบบนั้นอยู่มันจะมันจะสุ่มเสี่ยงที่มันจะละเมิดกฎหมายนั้น ทางทางทางกองควบคุมกองเซ็นเซอร์อังกฤษก็เลยตัดสินใจว่าถ้า Poor Things จะฉายต้องตัดฉากนั้น แล้วจะได้เรท สิบแปด บวก Poor Things ก็เลยไปฉายที่อังกฤษด้วยเวอร์ชันที่ต้องมีการตัดต่อครับ ดังนั้นมันสะท้อนให้เราเห็นว่า หนังเรื่องนี้เอมม่าสโตนเล่นอะไรบางอย่างที่สุ่มเสี่ยงมากครับ ใช่ครับ พูดกันอย่างตรงไปตรงมา มันคือ sex scene ครับ มันคือซีนที่เธอ เล่นแบบโอ้โห ที่สุดในชีวิตเออผมไม่บรรยายแล้วกันว่ายังไง คนก็เลยตั้งคำถามตามมาว่าหุย เอมม่าสโตนเล่นขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมเธอเล่นขนาดนั้นน่ะ แบบ ถ้าพูดแบบภาษาไทยก็เรียกว่าเปลืองเนื้อเปลืองตัวขนาดนั้นเลยเนี่ยนะ เอมม่าสโตนก็เลยให้สัมภาษณ์เรื่องเกี่ยวกับการเล่นฉากสุ่มเสี่ยงใน Poor Things เอาไว้ ค่อนข้างน่าสนใจครับ เธอบอกว่าที่ต้องเล่นเนี่ย เพราะว่าเรื่องราวใน Poor Things ที่กำลังเล่าอยู่เนี่ย หนังมันกำลังเล่าเรื่องราวประสบการณ์ของตัวละครเบลล่า ซึ่ง เรื่องเนี้ยเรื่องอย่างว่าเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประสบการณ์และเป็นหนึ่งในการเจริญเติบโตของของเธอ แล้วถ้าเทียบกับเรื่องของมนุษย์เนี่ย เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติในการเจริญเติบโตของมนุษย์นะดังนั้นถ้าตัวละครตัวนี้จะมีอะไรแบบนั้น มันก็คงจะไม่ใช่เรื่องผิดอะไร เอมม่าสโตนมองว่าเรื่อง ฉากอย่างว่าในหนังเรื่อง Poor Things นะครับ มันเป็นเรื่องของการค้นหาตัวเอง เพราะว่าตลอดทั้งเรื่องเนี่ย เธอก็ค้นหาตัวเองในแง่มุมต่างๆนะครับ เธอทดลองอาหารที่เธอไม่เคยกินเธอทดลองอาหารที่มันน่าสนใจเธอศึกษาปรัชญาเธอออกเดินทางเธอไปศึกษาเรื่องการเต้นและแน่นอน เธอไปลองมีเซ็กครับ ซึ่ง ทั้งหมดกระบวนการในการเรียนรู้เพื่อที่จะรู้จักกับโลกที่เธอไม่รู้จักเลยเนี่ย ไอ้เรื่องอย่างว่าเนี่ยเอมม่าสโตนบอกว่าสำหรับเบลล่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการ ส่วนหนึ่งในการ การ ค้นหาตัวเองครับของตัวละครที่มันข้างในมันเป็นเด็กแต่ตัวมันเป็นผู้ใหญ่ ประกอบกับหนึ่งเงื่อนไขครับ ที่ยองกอนลันติมอสวางเอาไว้ ตัวละครเบลล่าเนี่ย อิสระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เบลล่าเบ็กสเตอร์เป็นตัวละครที่ได้รับอิสระแบบสมบูรณ์แบบ แปลว่าอะไร มันไม่ได้แปลว่าเธอทำอะไรก็ได้อย่างเดียวนะครับใช่เธอทำอะไรก็ได้ไม่มีใครมาห้ามนั่นคืออิสระขั้นที่หนึ่งแต่มันไม่สมบูรณ์แบบ มันสมบูรณ์แบบเพราะว่าข้างในสมองเธอเนี่ยเป็นเป็นเด็กเล็กครับ เป็นเด็กเล็กแล้วมันทำไมเป็นเด็กเล็กมันไม่กลัวครับมันไม่อาย มันไม่รู้สึกมี มีเรื่องของความอายเรื่องผิดชอบชั่วดี เขินอายเกี่ยวกับรูปร่างของตัวเอง ไม่รู้จักเรื่องอายไม่รู้จักเรื่องแบบ อะไรผิดอะไรถูกนะครับ ดังนั้นอิสระที่อยู่ในตัวของเบลล่าเบ็กสเตอร์ที่สมองเป็นเด็กมากๆเนี่ย มันอิสระมากครับมันทำอะไรก็ได้เพราะมันไม่มีกรอบอะไรเลยนะครับเธอจึงเขาใช้คำนี้ครับเธอจึงกระโจนลงไปหาทุกประสบการณ์อย่างเต็มตัว เธอสุดทุกด้านนะครับเธอสุดทุกด้านไปไหนก็สุด แล้วเราจะได้ดูเรื่องนี้ครับแบบนี้ ประกอบกับเอมมาสโตนเธอบอกว่า สำหรับ nude scene นะ เธอเองเนี่ยเธอไม่ได้เป็นนักแสดงที่รู้สึกว่าโอ้ยเรื่องโป๊เป็นเรื่องธรรมดาฉันจะโป๊เมื่อไหร่ก็ได้เธอไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่เธอเป็นนักแสดงที่ เธอ อยากจะให้เกียรติตัวละครที่เธอกำลังเล่นอยู่ทุกตัวละครครับ แล้วอยากจะให้เกียรติตัวละครเหล่านั้นมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ดังนั้นการให้เกียรติตัวละครเบลล่าแบ็กสเตอร์ในหนังเรื่อง Poor Things เนี่ย มันคือการ การผจญภัยไปพร้อมกับเธออย่างที่เธอเป็น เอมมาสโตนมองแบบนั้นครับ และเรื่องของฉากอย่างว่าที่มันปรากฏในหนังเนี่ย มันก็คือส่วนหนึ่งในการเดินทางของตัวละครเบลล่าแบ็กสเตอร์ซึ่งเธอต้องให้เกียรติครับ มัน ไปสุดครับ แต่มันไปสุดระดับไหน ผมไม่แน่ใจว่ายองกอนลันติมอสตีความตัวละคร คือมันสามารถตีความออกไปได้หลายแบบนะครับตัวละครที่สมมุติเราตั้งตุ๊กตานะว่าเราจะถ้า สมองเด็กไปอยู่ในร่างผู้ใหญ่อะมันจะเป็นยังไงวะ ผมว่ายองยองกอนลันติมอสไม่ได้ตีความว่ามันก็จะเหมือนกับเด็กที่ผู้ใหญ่ที่ สมองไม่พัฒนาไงคนที่เขาไม่สบายอะแล้วก็พัฒนาการทางสมองจะหยุดอยู่ที่หกขวบอะไรแบบเนี้ย มันมันไม่มันไม่ใช่ครับเข้าใจว่ายอนกอลันติมอส ตีความว่าการทดลองแบบนี้จะไม่ส่งผลต่อตัวละครตัว subject แบบนั้น มันจะไม่ได้ทำให้ตัวเบลล่าเบ็กสเตอร์กลายเป็นเหมือนกับแค่ ผู้ใหญ่ที่สมองไม่พัฒนาแล้วก็หยุดพัฒนาไปแค่เด็ก น่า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 ตกใจนะครับว่ามันจะไปขนาดไหน ผมพยายามไปเปิดดูนิดๆว่าแบบมันไปแค่ไหนวะคือตัวอย่างเขาไม่ได้ให้เราเห็นอะไรนะครับแต่ว่ามันก็มีภาพบางส่วนที่หลุดออกมานะครับซึ่ง ใครอยากดูไอ้เขาเรียก sex scene หรือว่า nudity scene เนี่ย มันจะไม่ใช่อย่างที่เราคาดหวังนะครับบอกแบบนี้มันจะไม่ใช่อย่างที่เราคาดหวัง มันจะไม่ใช่แบบ เอาเป็นว่ามันสร้างความกังวลในการจะไปดูของผมนะครับ ผมรู้สึกแบบ กูไหวโว้เนี่ย <laughs> ใครเคยดู Midsommar อย่างนั้นอ่ะ มันมีโป๊ไหมมันมีแต่โป๊อย่างนั้นอย่าโป๊เลยวะไม่ไหววะ เป็นโป๊ที่แบบไม่ชวนดูนะครับเป็นโป๊ที่แบบอืมันบังคับให้เราดูอ่ะแล้วมันก็แบบมันไม่จรรโลงเลยแบบนั้นน่ะ อยากรู้เหมือนกันครับว่าจะไปสุดแค่ไหนดังนั้นหนังเข้ายี่สิบสองนี้นะครับใครสนใจก็เรียนเชิญผมขอบคุณทุกทุกค่ายหนังที่เอาหนังเหล่านี้มาฉายนะครับเพราะว่ามันทำให้มันทำให้โรงหนังบ้านเราเนี่ยมันมีความหลากหลายครับมีความหลากหลายแล้วก็น่าสนใจขึ้นนะครับอ้าว